ห้า เทคนิคจัดการความเครียดแบบง่ายๆที่ได้ผลจริง ความเครียดเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากการทำงานการเรียนหรือปัญหาส่วนตัวหากปล่อยให้ความเครียดสะสมมากเกินไปอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายได้ดังนั้นการจัดการความเครียดอย่างถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญในบทความนี้เราจะมาแนะนำ ห้า เทคนิคจัดการความเครียดแบบง่ายๆที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีและเห็นผลจริง หนึ่ง การหายใจลึกๆเพื่อผ่อนคลาย Deep Breathing ทำไมถึงได้ผลการหายใจลึกๆช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้นช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดและทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย วิธีทำ นั่งหรือยืนในท่าที่สบายๆหลับตาเบา ฮ่าฮ่า หายใจเข้าให้ลึกผ่านจมูกนับ หนึ่งถึงสี่ ช้า ฮ่าฮ่า กลั้นหายใจไว้สักครู่แล้วค่อยๆหายใจออกทางปากช้าๆนับ หนึ่งถึงหก ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งจนรู้สึกผ่อนคลาย เคล็ดลับคุณสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นก่อนประชุมใหญ่หรือหลังจากวันที่เหนื่อยล้า สอง การออกกำลังกายเพื่อปลดปล่อยความเครียด Exercise for Stress Relief ทำไมถึงได้ผล การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้เรารู้สึกดี และลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีทำ ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเช่นวิ่งเดินเร็วขี่จักรยานอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน ฝึกโยคะหรือพิลาทิสเพื่อช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย ถ้าไม่มีเวลามากลองทำกิจกรรมง่ายๆ เช่นเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ เคล็ดลับเลือกกิจกรรมที่คุณสนุกกับมัน เพราะการออกกำลังกายไม่ควรเป็นเรื่องเครียดเพิ่มแต่ควรเป็นการผ่อนคลาย สาม การฝึกสติและสมาธิ Mindfulness and Meditation ทำไมถึงได้ผล การฝึกสติช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบัน ลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอดีต และอนาคตทำให้จิตใจสงบขึ้น วิธีทำ นั่งในที่เงียบๆหลับตาและโฟกัสที่ลมหายใจของตัวเอง หากมีความคิดเกิดขึ้นให้สังเกต โดยไม่ตัดสิน และค่อยๆกลับมาโฟกัสที่ลมหายใจ ฝึกทำวันละ ห้าถึงสิบ นาที และค่อยๆเพิ่มระยะเวลา เคล็ดลับ หากคุณไม่ถนัดนั่งสมาธิลองฝึกสติ ในกิจกรรมประจำวันเช่นการเดินอย่างมีสติการกินอาหารอย่างมีสติ สี่ การจัดระเบียบชีวิตและบริหารเวลา Time Management and Organization ทำไมถึงได้ผล บางครั้งความเครียดเกิดจากความยุ่งเหยิง และความรู้สึกว่า เราควบคุมอะไรไม่ได้การจัดระเบียบชีวิตและบริหารเวลาจะช่วยลดความกดดันและทำให้รู้สึกเป็นระบบมากขึ้น วิธีทำ จดบันทึกสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันและกำหนดลำดับความสำคัญ ใช้เทคนิคพอโมโดโรทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน กำหนดเวลาให้กับตัวเองในการพักผ่อน เช่นการอ่านหนังสือฟังเพลงหรือออกไปเดินเล่น เคล็ดลับอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ให้เวลาตัวเองได้พัก และอย่าพยายามทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน ห้า การใช้กิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย Engaging in relaxing activities ทำไมถึงได้ผล การทำสิ่งที่คุณรัก หรือเพลิดเพลินช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความเครียด และช่วยให้จิตใจสงบลง วิธีทำ ฟังเพลงที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่นเพลงแนวธรรมชาติ หรือดนตรีบำบัด ทำงานอดิเรกที่ชอบเช่นวาดรูปปลูกต้นไม้ หรือทำอาหาร ใช้เวลากับธรรมชาติ เช่นไปเดินเล่นในสวนหรือริมทะเล เคล็ดลับ หาเวลากิจกรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอแม้จะเป็นเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันก็สามารถช่วยลดความเครียดได้มาก สรุป ความเครียดเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอแต่เราสามารถจัดการมันได้ด้วยเทคนิคที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการหายใจลึกๆ การออกกำลังกาย การฝึกสติ การบริหารเวลาหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้แล้ว คุณจะพบว่าความเครียดลดลงและชีวิตมีความสุขมากขึ้น อย่าลืมว่าความเครียดเป็นเรื่องธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือการรู้จักวิธีรับมือ และไม่ปล่อยให้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณมากเกินไปหากคุณมีเทคนิคอื่น ๆ ที่ใช้ได้ผลดีแบ่งปันกับเราด้วยนะ